กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่อง Yo Gamer Thailand นะครับ ก็จะมาอัปเดตกิจกรรม พ่อค้าตลาดมืดนะครับ ในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะมี NPC ในพ่อค้านะครับ ปรากฏอยู่ที่เมืองพอนเทราโดยจะนำสินค้าลดราคา 50% มาวางจำหน่ายนะครับ งานนี้เหล่านักผจญภัยต้องคอยจับจ้องกันให้ดีล่ะ คือสินค้าที่มาวางจำหน่ายแต่ละชนิดนะครับ จะมีจำนวนเพียง 100 ชิ้นเท่านั้น โดยแต่ละบัญชีนะครับจะสามารถซื้อได้เพียง 1 ตัวละครเท่านั้นครับ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะวันที่ 21 นะครับ ถึงวันที่ 28 ครับ แต่เขาก็ไม่ได้แจ้งว่าพ่อค้านะครับ <laughs> มันอยู่ตรงไหนนะครับ คลิปวันนี้ผมก็จะมาทำนะว่าเพราะบอกว่าพ่อค้าที่ปรากฏขึ้นที่เมืองพอนเทล่าเนี่ยมันคือตัวไหนนะครับ จริงๆมันก็คือ NPC ตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ คือตะลุงแก่ตรงนี้นะ ก็คือสินค้าอีเวนต์นะครับ ก็คือลดครึ่งราคานะครับ แล้วก็ตัวไหนที่น่าซื้อบ้างนะ คือมันน่าซื้ออยู่2ตัวนี้ครับ เหรียญแมวกับโซ่นะ คือผมเองเนี่ยผมก็ใช้โซ่ไม่พอนะครับ มันซื้อได้แค่7ครั้งเองเหรอ ตังก็มีไม่น้อยด้วย ซื้อ8ได้เปล่า อ้าว ซื้อ8ก็ได้นะครับ ซื้อเกินได้นะ อ๋อไม่ใช่ ข้างบนนี่มันจำกัดนะครับว่าใช้สัปดาห์ได้7ครั้งสำหรับที่ไม่ใช่ VIP นะ ถ้า VIP นี่ซื้อเกินได้นะครับ แล้วก็อีกตัวที่ควรซื้อนะ ก็คือเหรียญแมวนะ แต่เหรียญแมวเนี่ยผมมีเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะมี Friendship Point เยอะนะ ผมแลกไว้ทุกวันนะครับเนี่ยจะได้100ทุกวันนะ ที่ผมเล่นทุกวันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีสรุปสั้นๆเท่านี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ว่าจะแลกตัวไหนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ